ก็ว่าทำไม200คุณพี่คุณพี่ดูวัสดุ นี่ เป็นอลูมิเนียมคุณพี่แล้วแบบ แข็งแรงมาก แล้วดูพลาสติกนี่ หนามาก แล้วนี่ ขาเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงมากคุณพี่ขาแล้วไม่โยกเยกกระชับมาก แล้วคุณพี่ดูงานนี่ แล้วนี่หมดเรื่องปัญหาตรงนี้หักง่ายคุณพี่คะนะเพราะว่าหนิงใช้มาทุกรุ่นตัวนี้เปราะบางมาก แต่รุ่นนี้คือเขาพัฒนามากคุณพี่เห็นปะหนามาก ไม่หักง่ายคุณพี่ขาบอกเลยเลิศมากนี่แล้วมี support ตรงนี้ด้วย นี่แข็งแรงมาก ยืดได้ประมาณ12นิ้วคุณพี่ แล้วมีพวงกุญแจด้วยดูสินี่อันนี้โยกได้อย่างนี้ นี่นะนี่อ่ะเดี๋ยวลองใส่โทรศัพท์ให้ดู อันนี้คือใส่แบบนี้นะ ก็คืออย่างนี้ แล้วก็ใส่โทรศัพท์อย่างนี้ นี่ได้ไหมก็แบบหมุนอย่างนี้ได้ เลิศคุณพี่ขาถึงเสร็จ อย่างนี้ได้คุณพี่ นี่ คุณพี่ขาบอกเลยนะเออเลิศมากคิดมาให้แล้วเรายกขึ้นยกลงได้คุณพี่ขานะปรับได้ทุกส่วนเลยเลิศมากคุณพี่ขานะโอ้หมดปัญหาตรงนี้เวลาแบบจะเสียบอะไรประมาณนี้ก็คืองออย่างนี้ได้แล้วก็อย่างนี้ได้นะโอ้แล้วก็แบบนี่เซลฟี่ประมาณนี้ได้อ่ะอันนี้ยกขึ้นได้นะไม่ใช่ว่าอย่างนี้นะได้สองแบบเลยคือได้หลายแบบมาก สามารถ adapt ได้ประมาณนี้เลิศมาก กระชับมากคุณพี่นะโอ้แล้วแบบนี่อย่างนี้ได้เสร็จอย่างนี้ได้ อะไรได้อะไรไม่ได้นี่ปั๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเลิศมาก คิดมาให้แล้ว ชอบที่มันอยากตรงนี้ได้อ่ะโอ้นี่นะคือแบบสามารถแบบ adapt ได้เลยว่าแบบเออจะไปทำยังไงคือแบบปรับอย่างนี้อ่ะคุณพี่ลองซื้อไปใช้ดู200กว่าบาทหนิงได้มา259บาท แล้วก็ได้จัดส่งฟรีประมาณนี้สำหรับคุณพี่ท่านไหนที่แบบได้ยอดจัดส่งฟรีสูงๆลองจิ้มเข้าไปยอดคูปองส่งฟรีก็ได้เพราะว่าเขามีตัวไฟด้วยมันจะมีไฟเซลฟี่ด้วยนะเออถ้าเกิดเป็นเฉพาะขาก็200กว่าบาท แล้วก็มีไฟเซลฟี่ด้วยก็คือประมาณนี้อันนี้คือไฟเซลฟี่เขานะใหญ่มากเท่าหน้าเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าบวกไฟเซลฟี่ก็ประมาณ400หรือเปล่าไม่รู้นะลองจิ้มในตะกร้าได้ประมาณนี้อ่ะวิธีการใช้ตรงนี้นี่นี่ สว่างไหมนี่ แล้วก็นี่ คือเขามีทั้งหมด3สี แล้วก็สามารถปรับระดับได้ นี่สวยๆประมาณอันนี้คือปิดนี่เปิด นี่เห็นไหมแล้วมีปุ่มเดียวคือใช้ง่ายมาก กดไปเรื่อยๆประมาณนี้นะเออแล้วก็สามารถประกอบกับตัวไม้เซลฟี่ได้นะคะ ก็คือใส่นี้ได้เลย นี่ แล้วก็หมุน ให้แน่นหน่อยอ่ะนี่หมุนอย่างนี้ให้แน่นมันก็จะเป็นไม้เซลฟี่ที่มีไฟเซลฟี่ประมาณนี้ ก็คืออย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ แล้วก็อย่างนี้ได้ ในตะกร้ามันมีไฟ2อันแล้วก็1อันนะเออลองจิ้มให้ถูกประมาณนี้คุณพี่ ราคา rate ประมาณ300กว่าบาทเกือบ400มันถ้าเกิดว่าเป็นไฟ2อันนะเออเลิศนะเลิศมากคุณพี่นี่ นะ สายแบบคอนเทนต์หรือว่าแบบไปทงไปเที่ยวประมาณนี้ สวยๆประมาณนี้ค่ะแล้วงานดีมาก ก็ว่าอยู่ทำไม rate 200ก็เกินราคาอยู่นะ เอาจริงๆ กระชับนี่แล้วพับเก็บประมาณนี้ ชอบที่มันแบบอย่างนี้ได้อะเนี่ยคือมันสามารถ adapt ได้คุณพี่ลองซื้อไปใช้ดูบอกเลยว่าคุณพี่แบบไม่ผิดหวังแน่นอนประมาณนี้ นี่ก็คือมีพวงกุญแจด้วยนี่ แล้วก็มีรีโมทให้ด้วยนะราคา200ก็คือสามารถต่อบลูทูธได้ แล้วก็สามารถแบบนี้เห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้อยู่ ก็คือ นี่ ก็คืออย่างนี้ได้เลยเลิศไหมคิดมาให้แล้วคุณพี่คุณพี่แค่แบบชำระเงินจบนะ แล้วก็ใช้งานฉ่ำๆคุณพี่ขาชอบอะชอบที่มันขยับตรงนี้ได้อะโอ้ แล้วก็ชอบที่มันตรงนี้หนามาก ปกติไม้เซลฟี่ตัวนี้จะไปก่อนทุกครั้งบอกเลย ถ้าเกิดว่าคนที่แบบสายเซลฟี่สายมีไม้เซลฟี่นะประมาณนี้ ก็คือสามารถถือได้แล้วก็ตั้งได้นะคะคุณพี่แล้วแบบนี้ เหล็กหนามากคือตั้งอย่างนี้อะตั้งโต๊ะประมาณนี้คุณพี่แล้วแบบ ไลฟ์สดสวยๆแบบน่ารักน่ารักประมาณนี้เลิศๆนะคะ เล็กมาก เล็กไหมเหมือนพวงกุญแจเลยประมาณนี้ขนาดเวลาพับแล้วประมาณ 5.5 นิ้วคุณพี่ลองคิดดูแล้วกันคุณพี่ลองไปเทียบดูนะว่าเล็กไม่เล็กคุณพี่ขาแล้วแบบฟังก์ชันคือจัดเต็มมากนะนะไลฟ์สดบนโต๊ะประมาณนี้เลิศๆนะไปแบบกินคงกินข้าวกินแบบคาเฟ่ไลฟ์สดประมาณนี้พบปะแฟนคลับประมาณนี้คุณพี่ จึงมากคุณพี่ตรงนี้บอกเลยนะหนามากตอบโจทย์แน่นอนเราใช้ได้ยาวๆคุณพี่นะคะ rate 200ถ้าเกิดว่าบวกไฟเซลฟี่ด้วยก็ประมาณ rate 300กว่าบาทแล้วก็ได้จัดส่งฟรีด้วยนะคะนะ สนใจปักพิกัดแล้วค่ะคุณพี่อ๋อลืมมันมีกล่องด้วยคุณพี่ อันนี้คือกล่องเขาคุณพี่ขานะนี่ แล้วก็มีสายชาร์จตัวรีโมทเซลฟี่ด้วยนะคะนะแล้วสายคือยาวมากไม่ใช่แล้วสายคือใหญ่มากคุณพี่ดูสิเห็นปะแล้วยาวอยู่นะเลือดคุณค่ะตอบโจทย์มาก200กว่าบาทนะ สำหรับสายเซลฟี่สายทำงานต้องมีประมาณนี้นะออกนอกพื้นที่ได้พกง่ายๆคุณพี่ขานะต่อยอดได้คุณพี่ขานะ ซื้ออุปกรณ์ดีๆเพื่อคอนเทนต์ที่เลิศๆและแบบผู้ติดตามคุณพี่ขา รีบกดคุณพี่ของดีเวอร์อยากแนะนำราคาดี